สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึง เอ ไอ เนี่ย หลายคนอาจจะนึกถึงบริษัทใหญ่ๆ แค่ไม่กี่ชื่อใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเบื้องลึกเบื้องหลังการเติบโตของมันเนี่ย มันไม่ได้มีแค่บริษัทเดียวครับ แต่มันคือเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ใครกันแน่ที่กุมอำนาจที่แท้จริงอยู่ ใช่แล้วครับคำถามสำคัญที่สุดเลยก็คือ ใครกันแน่ที่กุมอนาคตของ เอ ไอ ซึ่งคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ใช่บริษัทเทคยักษ์ใหญ่แค่เจ้าเดียวอย่างที่เราเราท่านๆคิดกันนะครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ใจกลางของจักรวาล เอ ไอ กันเลยดีกว่า ที่นั่นมี สอง ยักษ์ใหญ่ที่เปรียบเสมือนเป็นแกนกลางของทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ นั่นก็คือ NVIDIA และ OpenAI คือ สอง บริษัทนี้เนี่ยบทบาทของเขาเกื้อหนุนกันแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ NVIDIA เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับมันสมองครับ เป็นคนสร้างฮาร์ดแวร์หรือก็คือชิป จี พี ยู ที่จำเป็นสุดๆสำหรับการประมวลผล เอ ไอ ส่วน OpenAI ก็คือจิตใจครับ เป็นผู้นำในการพัฒนาโมเดล เอ ไอ ล้ำๆ อย่าง ChatGPT ที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเอง แล้วถ้าพูดถึงสเกลของ NVIDIA นะครับ โห มูลค่าตลาดของเขาเนี่ยน่าทึ่งมากจริง ๆ ครับ อยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าฮาร์ดแวร์ของพวกเขาเนี่ยมันสำคัญต่ออุตสาหกรรม เอ ไอ มากขนาดไหน ตัดภาพมาที่ฝั่งของ OpenAI กันบ้างนะครับ ถึงแม้จะเน้นเรื่องซอฟต์แวร์เป็นหลักแต่ก็ไม่น้อยหน้ากันเลยครับ เพราะมูลค่าบริษัทของเขาก็สูงถึง ห้า แสนล้านดอลลาร์ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้นำการพัฒนาโมเดล เอ ไอ ของโลกอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ ทีนี้เราจะมาสำรวจความเชื่อมโยงชั้นแรกสุดกันครับ ซึ่งก็คือการตามรอยเส้นทางของเงินนั่นเอง เราจะไปดูกันว่าเงินทุนมูลค่ามหาศาลเนี่ยมันถักทอสายสัมพันธ์ระหว่างบริษัทเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกันยังไง จากตารางนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่า มีเงินทุนมหาศาลไหลเวียนอยู่ในเครือข่ายนี้จริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นดีลที่ NVIDIA อาจจะลงทุนใน OpenAI หรือจะเป็นสัญญาที่ OpenAI ไปทำกับผู้บริการคลาวด์อย่าง Oracle และ CoreWeave หรือแม้แต่ NVIDIA เองก็ไปซื้อบริการจาก CoreWeave ด้วยเหมือนกัน คือทั้งหมดนี้มันเป็นวงจรเงินทุนที่ขับเคลื่อนซึ่งกันและกันแบบมหาศาลมากๆครับ ซึ่งภาพทั้งหมดที่เราเห็นเมื่อกี้ สามารถสรุปได้ด้วยประโยคที่ทรงพลังมากๆ ประโยคนี้เลยครับ รายได้ของบริษัทหนึ่งคือต้นทุนของอีกบริษัทหนึ่ง มันคือการบอกว่านี่คือระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์แบบครับ เงินทุนมันก็จะหมุนเวียนอยู่ภายในเครือข่ายนี่แหละครับ เพื่อขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ ทั้งระบบ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความสัมพันธ์ที่ขับเคลื่อนด้วยเงินทุนมหาศาลเนี่ยมันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ เพราะเอาเข้าจริงแล้วพวกเขาได้ไม่ได้เป็นแค่พันธมิตรกันอย่างเดียว แต่ยังเป็นทั้งเพื่อนและคู่แข่งในเวลาเดียวกันด้วย ในทางกลยุทธ์เขามีคำเรียกสภาวะแบบนี้ครับว่า coopetition มันคือการผสมคำระหว่าง cooperation กับ competition นั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการที่บริษัทต่างๆ เนี่ยร่วมมือกันในบางเรื่อง แต่ก็ยังแข่งขันกันแบบดุเดือดในเรื่องอื่นๆ เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ครองความเป็นใหญ่ในตลาดนั่นเองครับ ลองมาดูฝั่งกลยุทธ์ของ NVIDIA กันบ้างครับ น่าสนใจมาก ๆ เลย พวกเขาไม่ได้เทหน้าตักให้กับ OpenAI แค่เจ้าเดียวนะครับ แต่ยังไปลงทุนในคู่แข่งโดยตรงอย่าง xAI ของ Elon Musk หรือว่า Mistral ที่เป็นสตาร์ทอัพระดับแนวหน้าของยุโรปด้วย นี่แหละครับ คือการกระจายความเสี่ยงที่ชาญฉลาดสุด ๆ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าใครจะชนะในสงคราม เอ ไอ ครั้งนี้ สุดท้ายแล้วชิปของ NVIDIA ก็ยังต้องเป็นที่ต้องการของทุกฝ่ายอยู่ดี ทางฝั่ง OpenAI เองก็มีเกมแก้เหมือนกันครับ พวกเขาก็พยายามลดการพึ่งพิงบริษัทใดบริษัทหนึ่งมากเกินไปเหมือนกัน ทำยังไง ก็ด้วยการหันไปใช้ชิปจาก เอ เอ็ม ดี ซึ่งเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ NVIDIA เลย แล้วก็ยังใช้บริการคลาวด์จากทั้ง Microsoft และ Oracle ไปพร้อมๆกัน นี่คือการสร้างสมดุลอำนาจของตัวเองครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกผูกขาดนั่นเอง เอาละครับ ทีนี้ลองถอยออกมามองภาพให้กว้างขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เราจะเห็นผู้เล่นอีกรายหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ในเครือข่ายนี้ครับ นั่นก็คือรัฐบาลสหรัฐและอิทธิพลในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของพวกเขาครับ เครื่องมือสำคัญของรัฐบาลสหรัฐก็คือกฎหมายที่ชื่อว่า Chips Act ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการให้เงินทุนสนับสนุนเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่รัฐบาลสหรัฐใช้ เพื่อเข้ามาควบคุมทิศทางของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เลย ซึ่งแน่นอนว่ามันคือหัวใจสำคัญของ เอ ไอ ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ผ่านกฎหมายฉบับนี้ รัฐบาลสหรัฐได้เข้าไปถือหุ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ใน Intel ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ นี่คือการเข้าไปควบคุมอุตสาหกรรมแบบตรงๆ เลยครับ แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือรัฐบาลสหรัฐเนี่ยยังได้รับส่วนแบ่งถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากยอดขายชิปของทั้ง NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี ที่ส่งออกไปยังประเทศจีนด้วย นี่เป็นการเชื่อมโยงนโยบายอุตสาหกรรมเข้ากับเกมการเมืองระหว่างประเทศหรือภูมิรัฐศาสตร์แบบชัดเจนสุดๆ เลยครับ ดังนั้นพอเรานำข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมาประติดประต่อกัน เราจะเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากๆแล้วครับ ว่าโครงสร้างอำนาจที่แท้จริงในโลก เอ ไอ เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดครับ อุตสาหกรรม เอ ไอ มันไม่ใช่การแข่งขันวิ่งแข่งของบริษัทเดียวๆอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือเครือข่ายระดับโลก แค่เครือข่ายเดียวที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างเหนียวแน่น อำนาจที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากการสร้างนวัตกรรมของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่มันมาจากความแข็งแกร่งของเครือข่ายความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้นั่นเองครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เครือข่ายที่ว่านี้แหละครับ คือสิ่งที่สร้างการปฏิวัติ เอ ไอ ขึ้นมาอย่างไม่ต้องสงสัยเลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทิ้งคำถามสำคัญที่น่าคิดเอาไว้เหมือนกัน ว่าโครงสร้างแบบนี้มันกำลังรวบอำนาจทั้งหมดไว้ในมือของคนเพียงไม่กี่กลุ่ม มากเกินไปหรือเปล่า